ชาวเกาะเข้าเมืองเดินทางท่องเที่ยวด้วยเรือเฟอร์รี่ระหว่างจังหวัดพังงากระบี่ พร้อมแล้วไปกันเลย
Let's go.
ประมาณครึ่งชั่วโมงจากเกาะยาวใหญ่ เรือก็มาจอดแวะรับผู้โดยสารและรถยนต์ที่เกาะยาวน้อย ระหว่างเส้นทางเราก็จะผ่านเกาะน้อยใหญ่มากมาย ที่เป็นเกาะท่องเที่ยวสำคัญเช่นเกาะห้องจังหวัดกระบี่ Who are you? อ๋อทีมงานเราเอง ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเรือก็จะมาถึงท่าเรือดินแดงน้อยหรือท่าเรือคลองทรายจังหวัดกระบี่ ได้เวลาหายใจบนบกแล้วจุดหมายแรกของเราคือสวนเดอลองจังหวัดพัทลุง ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนั่นไงหลักฐาน เอิ่มเพ่ระวังก้น ด้วยความเชี่ยวชาญในเส้นทางเราจะไม่ใช้ จี พี เอส แต่เราจะให้รถคันนี้นำทาง ถึงแล้วเอิ่มจังหวัดไหนครับเนี่ย ผ่านทางรถไฟ ดูซ้ายดูขวาทุ่มเอา ล้อเล่นดูดีๆก่อนขับครับ พัทลุงเลี้ยวซ้าย เรามาเจอนักปั่นระดับโลก To the France
อ๋อลุงลุงมาปั่นโชว์เลย
โอ้ยคันอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> แกล้งเด็กเล่น หนูหลบไปก่อนแม่เจอเหรียญ และนี่คือนวัตกรรมแห่งยุคชุดกันฝนกระเป๋าเดินทาง
อุปกรณ์เสริม
น้ำขวดละห้าบาทหกบาทไม่ได้แอมกูหรอกพกเป็นถัง ได้เวลาอาหารว่าง ทำลายหลักฐานแล้วก็หนีเลย และแล้วเราก็มาถึงสวนเดอลองจังหวัดพัทลุง ปะซื้อตั๋วเข้ากัน ซื้อตั๋วแล้วเดี๋ยวจะพาชมสวน อ้าวลองมาชมบรรยากาศภายในสวนกันดูครับ ชวนเด็กๆมาให้อาหารปลากันได้นะครับ เสร็จแล้วชวนเด็กๆมาประชันความกล้ากับซิปไลน์กันครับ และก็ได้เวลาที่ทุกท่านรอคอย กินกันสิครับ และนี่คือผู้กล้าแห่งสวนเดอลอง ไม่หวั่นแม้วันมามาก
ไม่ได้เจ็ดพันว่าบาท
เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยลูก
นะเพียวจะนำทุกท่านร่อนลงยังบ้านอ่าวมะม่วงนะครับ
ถึงเครื่องเราจะเก่า แต่กัปตันเรามือใหม่นะครับ มาชมภาพมุมสูงบริเวณโดยรอบของสวนเดอลองกันครับ มีรถให้เด็กๆนั่งชมสวนด้วยครับ อ้าว มาอุดหนุนซื้ออาหารให้น้อนกัน ใช้เวลาอยู่ในสวนเดอลองกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็น่าจะเป็นเวลาพอสมควรแล้ว ออกเดินทางกันต่อดีกว่าครับ เจอกันใหม่จุดหมายข้างหน้าครับ สวัสดีครับ